พิชิตชัยมงคลบอกว่ารัฐล้มเหลวแล้วนะ มันไม่ใช่เรื่องดีนะที่ฮุนเซนมาไทยเพื่อเยี่ยมทักษิณเนี่ยหนึ่ง ประเด็นการเมืองเนี่ยยังมีคนไม่พอใจฮุนเซนเรื่อง MOU 43 เรื่องเขาพระวิหารนะ
ใช่
ปะทะกับทหารไทยเรื่องเขาพระวิหารประเด็นหนึ่งไม่รู้นักการเมืองไทยฝ่ายรัฐบาลรู้สึกพอใจกับการมาของฮุนเซนได้ยังไง อีกประเด็นหนึ่งคือรัฐล้มเหลวเพราะว่าทักษิณอยู่เหนือเศรษฐา
อืม
ลิ้วล้อเพื่อไทยตีปีกบอกว่ามีอดีตผู้นำขับกัมพูชามาหาทักษิณ ทักษิณเนี่ยเป็นนักโทษคดีทุจริตอยู่ระหว่างพักโทษนะ
อืม
การยินดีตีปีกเพื่อชูทักษิณเนี่ยมันเด่นเท่ากับความเป็นผู้นำประเทศของเศรษฐามันทำให้เศรษฐานั้นล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง อำนาจรัฐถูกซ้อนด้วยนักโทษหนีเรือนจำแถมถูกชูจากนักโทษการเมืองเพื่อไทย ดูเหมือนประเทศไทยกลายเป็นครอบครัวชินวัตรไปแล้วนะ สูตรการเมืองนี่ไงสูตรการเมืองคนที่เรียกว่าเซียนทั้งหลายไงเซียนทั้งหลายไงที่บอกให้พวกเราไปจับมือกับเพื่อไทยลบก้าวไกลไงคุณเอาอะไรมาคิด จับมือคือการถูกหลอกใช้เอาอะไรไปจับมือกับทักษิณทักษิณให้ราคาขนาดนั้นเลยเหรอประมาณตัวเองให้ได้ก่อนเร่งสร้างพื้นที่ประชาชนเราเองเถอะอย่าไปหวังจับมือกับใครเลยคือมันมีอย่างนี้พี่เบื้องหลังของมันก็คือว่ามันมีคนคนหนึ่งซึ่งเขาใหญ่บิ๊กเบ้งเขาคิดโมเดลนี้พี่กบเขาบอกว่าคือเป็นโมเดลที่กลัวก้าวไกลมากเพราะเห็นตัวเลข151และ14ล้านคนไง
อืม อืม อืม
แล้วก็เห็นเยาวชนเต็มเลย
อืม
ดาราศิลปินเซเลบเต็มเลยอยู่ข้างเขาแล้วก็พวกนี้เนี่ย
อืม
เขาเป็นคนที่เปิดเผยจริงจังมากว่าเขาชอบก้าวไกล
อืม
ขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยรัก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 แต่อยู่ในใจ
อืม
แล้วก็อายุก็นามก็มากแล้วแม้ว่าเราจะเป็นสังคม DOH ก็ตามที
ครับ
ทีนี้มันยังมีไอ้เพื่อไทยอยู่ตรงนี้เพื่อไทยกับก้าวไกลเนี่ย พี่พื้นที่เป้าหมายมัน target ของมันเนี่ยมันซ้อนกันอยู่
อ่าเค้กชิ้นเดียวกัน
มันพื้นที่ทับซ้อนกัน เขาก็เลยมันมีคนคนหนึ่งเนี่ยซึ่งมีอภินิหารใหญ่โตโออาเนี่ยเขาก็เลยบอกกับพวกซึ่งเขาแตะมือกับพวกผู้นำกลุ่มเนี่ยมาหลายหลายเป็น10
อืม
ปีแล้วล่ะ เขาก็เลยบอกว่าเอางี้เขาก็แตะไว้เขาบอกว่าเอาละพวกเราสุเทพหนึ่งสนธิหนึ่ง บรรดาแกนนำทั้งหลายทั้งหลายทั้งหลายเราเฮลโลกันไปที่เพื่อไทยดีกว่าเดี๋ยวเราจะให้ทักษิณกลับมา
อืม อืม
ทักษิณเนี่ยมันเป็นเบอร์หนึ่งมันนั่งแท่นขึ้นเป็นหลังปุ๊บมันสั่งซ้ายเป็นซ้ายสั่งขวาเป็นขวามันทุกคนเพื่อไทยมันจะหันหน้าแล้วไปรบกับก้าวไกลหมดยกตัวอย่างเช่นเพื่อปองบอกไม่เชื่อเมื่อวาน
อันนี้ลิโป้ต่างโต๊ะใช่ไหม
พอปองบอกไม่เชื่อเมื่อวานนี้เขาไลน์หาปองเลยเธอไม่เห็นเหรอเรื่องพรบที่ครูทันเสนอในสภาเนี่ยเพื่อไทยมันลุกขึ้นรบปัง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 มันไม่คารนาแม้กระทั่งจะเรียกคำว่ากระเทยประท้วงหรือร้องเพลงกระเทยประท้วงในสภาด้วยซ้ำ
อืม อืม
กูเหยียบมึงได้กูเหยียบกูย่ำมึงได้กูย่ำกูฆ่ามึงได้กูฆ่ากลางสภาน้องไม่เห็นเหรอ
อืม อืมคุณพายุก็ชี้แจงอยู่นะไม่เห็นหรอ
บอกน้องไม่เห็นเหรอว่าเพื่อไทยเขามีอิทธิฤทธิ์ได้ขนาดนี้
อ่า
เราก็ถามแล้วพี่ไม่เห็นเหรอว่าอิทธิฤทธิ์เรามีขนาดไหน3 เดือนเราก็70,000แล้วนะ อีกไม่กี่เดือนเราแสนนะ
เออ
เราจะมีพวกเราจะมีพลัง
<laughs>
เราจะมีขุมพลังของเราเราจะมีพลังงานของเราพี่ไม่เห็นเหรอ
เห็น เนี่ย 7013แล้ว
เราก็เลยบอกว่า อย่าให้เราอย่าคิดว่าจะให้เราแตะมือกับทักษิณเด็ดขาด
อืม
ไม่มีทาง